เอาย้ำนะครับเก่าใหม่ครับ 17,000 กับ 800 ครับคู่นี้ครับ โอ้ ต้องดูเลยครับ มุมแดงนี่ ทีมงานเสียสงัด ทางด้านของดาวเหนือครับ ดูรอยสักนี่ น่าจะเป็น อาจารย์เขมรครับ รอยสักนี่น่าจะเป็นอาจารย์เขมรคู่เขมรละ คนไทยบ่ เนี่ยอยู่น้ำกันคือปนกันหมดแล้วเนาะทั้งเขมรทั้งไทยเสียพ้น คนใสเลยเนี่ยไอ้หนูคนใสนี่ หัวแดงคนใสคนจังหวัดไหน สระแก้วเนาะ สระแก้วครับ คนไทยเนี่ยนะ โอ้ยรอยสัก ส่วนคู่ชกนะครับจากพายุนะครับนี่คือไอ้การยาวครับ เพชรมรกตศิษย์หม้อน้ำครับ ชกแต่ละไฟครับซื้อนมให้ลูก หาเงินซื้อนมให้ลูกหมอนี่เรียกลูกน้อย อาศัยปูมันบ่ได้ ต้องลูกมันหาเงินเลี้ยงลูกเจ้าของ โอ้นี่ครับ สูงยาวครับเพชรมรกต ซ้อมอยู่ค่ายศิษย์หม้อน้ำนะครับ นี่เป็นทั้งเทรนเนอร์แล้วก็ชกเองนะครับ ร่างกายไม่ต้องห่วงแล้วครับปึ๊กครับลูกศิษย์ของ อาจารย์ถาวรไกรศรีครับมีครูหนุ่ยครับ ครูหนุ่ย อลงกรณ์ไกรศรีมีสาวบึ่งครับนี่มีจ่าไหว ทุ่งนาพาฝันคือเก่าคือเก่า ไม่ทราบว่าท่านนายกแอดได้กลับหรือยังครับ แต่ว่าสทไพบูลย์นี่น่าจะอยู่นะน่าจะยังอยู่ คู่นี้เก่าใหม่ครับย้ำนะครับ 17,000 กับ 800นะครับ มุมแดงนี่ตัวแทนของ ธนพลรีสอร์ทครับส่วนน้ำเงินนี่คุณหนุ่ยครับเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากกรุงเทพนะครับ พายเจ้าสิริมงคลไปคว้าชัยที่ ช่อง True4U นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมือประสานครับสอสามารถ ลุงอ๋องกองบิน ทีมงานเสียธนกรครับ แล้วก็มีที่ปรึกษาอย่างโปรดันนพรชัยครับ บนเวทีใช้กรรมการอาจารย์ชัยวิหน่อยวาลินพัฒน์นะครับ ประเภทสูงๆยาวๆครับ ดูแล้วนี่น่าจะเป็นประเภทมวยเข่าเลยครับ แดงนี่ ดูรอยสักครับ ดูแล้วน่าจะเป็นรอยสักมือนะครับสักเข็มนะครับไม่ใช่ทิททูนะครับ ทีมเยือนนี่จากสระแก้วครับ มุมแดง ทางด้านของดาวเหนือครับ น้ำเงินนี่ก็ลูกหลานจากฝั่งอำเภอพายุครับ เจ้าบ้าน ดูครับ เอา โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ เกือบจะโดนงัดซะแล้วครับศอกของไอ้เจ้าดาวเหนือครับ เอา ช็อตเสียวๆก่อนที่ระฆังจะดังนะครับ มุมแดงนี่มีมิตรคนรักหินครับ คนรักหินคนติดหิน เสนมิตรบ้านบาง ช่วงหลังนี่เป็นสถาปนิกครับ รับติดหินทั่วราชอาณาจักร พรุ่งนี้ที่โคราชครับ ไปติดหินที่โคราชเลยครับเสียนมิตรบ้านบาง มุมน้ำเงินนี่มีคุณหนุ่ยครับนี่มีอาจารย์ถาวร ด้านในที่ประชาสัมพันธ์ครับด้านในครับด่วนๆครับ มาดูยกสองครับ แดงนี่ดาวเหนือนะครับ เพชรมรกตเอาดูครับบิดสะโพกครับออกซ้ายครับ คู่นี้สูงก็จริงยาวก็จริงครับแต่ว่าไม่เก้กังไม่เกะกะครับ อาวุธเอาขวาครับ ดาวเหนือจิ้มลำตัวครับ เอาได้เชียร์ครับ 17,000 กับ 800ครับ คุณที่จะได้รับเกียรติจากเสียอานนะครับ วีรวัฒน์ว่องไวนะครับมอบรางวัลค่าตัวให้กับน้องๆนักมวยบนเวทีนะครับ ยกสองครับ ยกสองครับ บนเวทีขยับช้านี่ข้างล่างก็ยังไม่ขยับนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ยังเงียบครับ เอาแล้วครับเพชรมรกตครับขวาครับ ช็อตเสียวๆครับ เอาแล้วครับเพชรมรกต เริ่มจะ ลูกเน้นๆมีให้เห็นแล้วครับ อาวุธยาวๆครับแข้งยาวๆ พยายามตัดล่างครับ อุ้ยมาศอก ดาวเหนือ ดูครับพลิกเหลี่ยมครับดาวเหนือครับ สงสัยน่าจะต้องเป็นเกมยาวๆเลยครับคู่นี้ครับ คิดเหมือนกันครับ ยกสองครับ นี่ครับ ผ่านไป2ยกนะครับ คู่ต่อไปแจ้งยอดเลยครับคุณนายเต๋า จะเป็น ทางด้านของเพชรน้ำหวานกับเพชรน้องนิวเพชรน้ำหวานแจ้งมา 16,000 นะครับ ทีมงานปุ๋ยนกปากห่างแจ้งมาแล้ว 16,000เอาเพชรน้องนิวครับรับทราบอาจารย์เนกดำทีมงานพี่บันเทิง คู่ต่อไปจะเป็นมวยหญิงครับถือว่า เป็นนักชกยอดเยี่ยม ของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับทางด้านของเพชรน้ำหวาน คู่ต่อไปเป็นมวยหญิงนะครับเพชรน้ำหวานกับเพชรน้องนิว อาจารย์หงวนครับที่ประชาสัมพันธ์ครับอาจารย์หงวนครับ ยก3ครับ แดงดาวเหนือครับ น้ำเงินนี่เพชรมรกต ยก3ครับยกนี้เกมน่าจะเปิดเต็มพิกัดนะครับ ยก3ครับ17,000 กับ 800ครับคู่นี้ครับ เอาไล่แขนไล่แขนเอามาแล้วมาแล้วครับ ปิดดูครับได้ครับเม็ดนี้แต่ว่าดูครับ โอ้ เอาจนได้ครับทางด้านของดาวเหนือนี่ครับ ยกที่3นี่ครับ มาแล้วมาแล้วครับ มาไล่แขนไล่แขน พยายามขวางครับดาวเหนือมรกต มีศอกครับเพชรมรกต คู่นี้ยกนี้ใครพลาดครับใครหลุดใครหลวมนี่ ไม่แหกก็แตกนะครับ มาใช้กันบ่อยเหลือเกินครับทั้งดาวเหนือแล้วก็เพชรมรกตครับ ของมีคม ยังนิ่งครับดาวเหนือ มาดูสีหน้านี่ไม่ยิ้มเลยครับ ดาวเหนือครับนี่อคันตุกาจาก สระแก้วครับแข้งขวาครับ แข้งซ้ายครับดาวเหนือ เอ้า มาครับใน เพชรมรกตเพชรมรกต โอ้เสียงเชียร์มาแล้วครับ ยกที่3นะครับ ค่อยๆโยกครับ ขวาครับโดนไปปลายครับดาวเหนือ วันนี้ทางเสียธนพลครับธนพลรีสอร์ท ทีมงานเสียสงัด นี่ซ้อนน้ำฝนครับ วันนี้เสียดายลูกสาวครับ เพชรตาคม นอนหลับแล้วนี่ บอกว่าแม่อย่ากวนพ่ออย่ากวนหนูกำลังนอนครับ มาเลยไม่ได้โชว์ครับหมด อันสาม คนต่อไปจะเรียนเชิญลุงอ๋องกองบินนะครับผู้จัดการตีหนองว่าที่ปรึกษาเจียมพิเศษหมื่นนี่ที่ปรึกษานายก ต้องปิดนะครับแล้วก็มีเสียสงัด คมขำนะครับมอบพวงมาลัยคู่ต่อไป ยกสี่ครับ เหลืออีก2ยกนะครับ 17,000 กับ 800ครับ ยกสี่ครับ มาดูว่าดาวเหนือนะครับ มุมแดงน้ำเงินนี่เพชรมรกตครับ วันนี้ต้องขอบคุณป๋าพุทธครับป๋าพรหมินทร์พิมเพชรครับ โอ้วันนี้มานิ่งครับเพชรมรกต ล็อกดาวเหนือดาวเหนือ ยิ่งชกยิ่งพองครับทางด้านของเพชรมรกตครับ ต้องถึงตัวแล้วครับดาวเหนือนี่ต้องถึงตัวแล้วครับ โอ้โห โอ้นี่ครับ โอ้สมาธินี่ต้องยอมรับครับเพชรมรกตครับ มาพอ มาปั๊บแกเคลียร์เลยครับ เอาดูในครับ ดูในครับพยายามรวบครับดาวเหนือ รวบรวบรวบมา ไม่ลงครับ ยกสี่ครับ พยายามจิ้มลำตัวแต่ว่าโดนซ้ายครับนี่ครับ โอ้ดูครับ โอ้วันนี้แกชกละเอียดครับเพชรมรกต เอารวบแล้วครับ เหน็บหนักๆเหน็บแรงๆครับทางด้านของดาวเหนือ ค่อยๆขยับครับ โอ้ดูครับคืนทุกช็อตครับโอ้แกยืนฟันแบบซึ่งหน้าเลยครับทางด้านของเพชรมรกตครับ ยกที่สี่ครับ ยกที่สี่ครับ คู่ต่อไปจะเป็นมวยหญิงมีการันตีเท่าไหร่คุณนายแต๋ว 30,000อ้าว เพชรน้ำหวานกับเพชรน้องนิวนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นมวยหญิงครับ ประเภทสวยสังหาร หลังจากนั้นให้เงาน้อยตัวเรียมเลยนะครับกับเพชร หงฟ้านะครับทีมงานอาบัง เพชรหงฟ้ามาที่ 2,800 นะครับ นี่อาบังมาแล้ว 2,800 ครับทีมงานเพชรบังลัก จากวังหินนะครับ แล้วก็จะส่งที่ แก้วมาลัยศักดิ์บุรพากับเพชรชนจันทร์สอเสถียรฟาร์ม จบจากคนนี้ก็จะเป็นคู่มวยหญิงทั้ง3คู่เลยนะครับ ถ้าชมไม่อิ่มดูไม่อิ่มก็วันที่12ครับดาวรุ่งหนองคับคาเฉพาะมวยหญิงนี่ประมาณ8คู่นะครับ12 มีนาคมที่หนองคับคาท่าค้อเป็นจลักษ์นะครับ ใครที่ชอบประเภทมวยหญิงครับไม่ควรพลาดนะครับวันที่12 มีนาคมนะครับ ยกสุดท้ายครับ โอ้ นี่เป็นเซิ้งทำนองลายแคนครับ เป็น ต้องบอกว่ามีหนึ่งเดียวแหละครับ ประเภทเวทีมวยเคลื่อนที่ครับ ถ้ายกสุดท้ายถ้าเสียงแคนมานี่คือของแท้เลยครับ อาจารย์หมอลำทำมวยนะครับ ยกสุดท้ายครับ แดงดาวเหนือครับ น้ำเงินนี่เพชรมรกตครับ คู่นี้จะได้รับเกียรติจากวีรวัฒน์ ว่องไวนะครับ หรือว่าเสี่ยอาร์มนะครับ ซอย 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 คู่สองหน่วยเป็นหาบ แม่นบ่ โอ้ คู่สองหน่วยเป็นหาบ อ่ะ เรียนเชิญเสี่ยอาร์มครับ วีรวัฒน์ ว่องไว มอบรางวัลค่าตัวให้กับนักมวยบนเวทีครับ แล้วก็ชูไปที่นักชกพ่อลูกอ่อนครับ เพชรมรกต ศิษย์